ตีตัวนี่แบเลยเจ็บเลยเจ็บรก้เ็บเลยเจ็บเั้บกบพือกบบด้เกาก้าเทียมาี่กัันนี้เื่อมังเลยข้ามหมู่เดียวไหมลุคไม่ได้เลยโอเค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 นี่ตัวมบอกไม่ได้เลย

ก็ยังตึงตัวจ้าโอเคตึงมากอ่ะปอยอ่อพ่อหมุนอนนั่นดูพ่อหมุอนเองนี่ทำไปดูทำไปดูเลยทำมัเออเหมือนนี้เออเหมือนกับเอ่อลงข้นข้างล่างข้น ครับโตตามเลย Uh, luôn <laughs> uh.